มหัศจรรย์สมุนไพรไทยก้าวไกลระดับโลก บริษัทซันเพาเวอร์ไลท์จำกัด เลือกสรรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดสำหรับคุณ พีพลัสพลูคาว ให้มากกว่าที่คิด มีหนังสือรับรองงานวิจัยสมุนไพรจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ได้รับอย.จากส่วนกลางเป็นผลิตภัณฑ์แรกแห่งประเทศไทย มาตรฐาน GMP จากโรงงาน ส่วนผสมสมุนไพรมากกว่า 10 ชนิด พลูคาวหรือคาวตองเป็นพืชสมุนไพรที่ปลูกมากทางภาคเหนือ คณะวิจัยทางการแพทย์ได้นำมาสกัดเป็นยาน้ำ แล้วนำมาทดลองกับผู้ป่วยโรคมะเร็ง โดยใช้ดื่มบำรุงร่างกายควบคู่กับการรักษาของแพทย์ โดยการใช้รังสีปรากฏว่าสามารถทำให้ผู้ป่วยมะเร็งหายจากโรคร้ายชนิดนี้ได้อย่างรวดเร็ว จากการวิจัยนี้ได้ทราบถึงข้อเท็จจริงว่า สีแดงภายใต้ใบของคาวตองเป็นสาร Healthy Bacteria มีจุลินทรีย์เลสโตบาซิลัส ซึ่งไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ให้ทำงานดีขึ้น หยุดการเจริญเติบโตของไวรัสต้านทานเนื้องอก พร้อมกับขับสารพิษที่ก่อให้เกิดมะเร็งออกจากร่างกาย ยังสามารถบรรเทาอาการเบาหวาน วิงเวียน บำรุงเลือด โรคไมเกรน ความดันโลหิตสูงหรือต่ำ เส้นเลือดตีบตัน โรคกระเพาะ ลำไส้ไม่ปกติ ระบบขับถ่ายมีปัญหา โรคเกาต์ ปวดตามกระดูก ตามข้อต่างๆ ริดสีดวงทวาร ประจำเดือนมาไม่ปกติ อาการวัยทองทั้งหญิงและชาย โรคภูมิแพ้ และภูมิคุ้มกันบกพร่อง นอกจากนี้ยังเพิ่มส่วนผสมที่ทำให้มีรสอร่อย ดื่มง่าย ล้วนแต่สมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ทั้งสิ้น เช่น น้ำองุ่นขาว องุ่นมีสารอาหารที่สำคัญ เช่น น้ำตาลกลูโคส ซูโตส วิตามินซี เหล็กและแคลเซียม ช่วยในการบำรุงหัวใจ บำรุงสายตา แก้กระหาย และบำรุงกำลัง มีฤทธิ์ในการขับลม ขับปัสสาวะ รักษาโรค ไขข้ออักเสบ ปวดเอ็น ปวดกระดูก ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เพิ่มประสิทธิภาพระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เส้นเลือดแข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง น้ำมังคุด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ลดไขมันไม่ดีในเส้นเลือด ป้องกันการเกิดเนื้องอก ป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน และมีคุณสมบัติในการควบคุมระดับน้ำตาล เถาวัลย์เปรียง สรรพคุณเป็นยากระษัยเส้น หรือยาแก้ปวดเมื่อย มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ช่วยลดการปวดหลังส่วนล่าง ปวดขา ปวดเข่า ปวดน่อง เจียวกุหลาน ป้องกันโรคไขมันพอกตับ ควบคุมน้ำหนัก ลดไขมัน ต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการของมะเร็ง ลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ ช่วยรักษาไข้หวัด มะขามป้อม มีวิตามินซีสูง มีธาตุเหล็ก แคลเซียม สรรพคุณช่วยแก้ไอ เจ็บคอ ลดเสมหะ แก้อาการไข้หวัด ช่วยในเรื่องหอบหืด มะรุมจะช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดผู้ป่วยเบาหวาน ควบคุมภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยเพิ่มและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แก้อักเสบ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เป็นยาบำรุงรักษาโรคปอด น้ำผึ้งมีสรรพคุณรักษาแผล สมานเนื้อเยื่อ บำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง ลดไขมัน บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง แก้ไอ แก้หอบหืด กระชายดำ แก้โรคในปาก ปากเปื่อย รักษาโรคภูมิแพ้ ขับสารพิษ ช่วยรักษาโรคปวดข้อ ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ชะลอความชรา บำรุงกำลัง ช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ โสม ช่วยบำรุงกำลัง ปรับความสมดุลของร่างกาย บำรุงหัวใจ เสริมสร้างภูมิต้านทาน และช่วยแก้อาการเหงื่อออกไม่รู้ตัว แอปเปิลไซเดอร์ อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเส้นเลือดสูง ช่วยลดระดับน้ำตาล บรรเทาอาการเจ็บจากตะคริว แก้ท้องเสีย ช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร จนได้รับคำกล่าวขานกันว่า โรคหนี้หาย โรคร้ายหนี สมุนไพรชั้นดีต้อง พี-Plus PluKour จากบริษัทซันเพาเวอร์ไลท์จำกัด สนใจติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลย